สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ยังทำงานรับราชการอยู่ที่กองทัพเรือนะคะ ชีวิตของเฟื่องคือก่อนที่จะเข้ามาศึกษาพระธรรมกับท่านอาจารย์วรเมธวิเศษมงคลชัยเนี่ยนะคะ เฟื่องก็ตั้งแต่เด็กเนี่ยรู้สึกว่าเป็นคนชอบแล้วก็ใฝ่ทางด้านธรรมะค่ะ โชคดีที่ได้มีบุญได้ ทำบุญตลอด เช่นอย่างเวลา เด็กๆเนี่ยเวลาแม่เขาจะใส่บาตรหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็โชคดีได้เป็นคนคอยใส่บาตรพระจะมาที่บ้านทุกๆเช้าเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกับได้สะสมบุญตั้งแต่เด็กๆ แล้วเวลาไปวัดไปอะไรวันพระใหญ่หรืออะไรเงี้ยแม่ก็จะพาไปวัดด้วย ก็ได้เห็น เกี่ยวกับ พิธีทางพระพุทธศาสนาตั้งแต่เด็กๆนะคะ เสร็จแล้วพอโตขึ้น ก็แปลกใจมากเลยเวลาเราไป เข้าห้องสมุดหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ให้ทำรายงานเราจะแอบไปดูเกี่ยวกับพระธรรมคำสอน มันก็แปลกๆกับตัวเองนะคะ เสร็จแล้วจากนั้นเนี่ย ก็โตขึ้นมาเรื่อยๆก็ รู้สึกอยากจะศึกษาธรรมะเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสนะคะ จนกระทั่ง ระยะหนึ่งก็ได้มาทำงานที่กองทัพเรือก็มาเจอเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ชวนไปเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมไปประพฤติปฏิบัติธรรมอ้าวก็ตามเข้าไปเพราะตอนนั้นเราก็ยังไม่มีแนวใช่ไหมคะเราก็ตามเข้าไป ตอนเดิน ก็ให้เดินแบบเหมือนกับ มีจังหวะ ยกย่างเหยียบอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพิ่งก็เดินไปเดินไป เสร็จแล้วก็มานั่งนึกถึงตัวเองว่าเอ๊ะถ้าเราไปปฏิบัติที่อื่นหรือไปทำที่อื่นเนี่ย เรายกย่างเหยียบอย่างเงี้ยคนอื่นเขาก็เห็นคนอื่นเขาจะมองยังไงเนอะคือมันเหมือนกับมันทำได้ไม่ทุกที่อะค่ะทำได้เฉพาะสถานที่นะคะเพิ่งก็เลยมานั่งคิดว่าอยากเดินแบบธรรมชาติ ก็ตอนนั้นก็โอเคไม่มีอะไร แล้วเสร็จแล้วก็ไปเจอพระรูปหนึ่งท่านก็เดินเดิน ท่านก็เดินธรรมดาก็เลยเอ๊ะมีอย่างนี้ด้วยเหรอที่ไหนเขาสอนไหมเนี่ยที่แบบว่าเดินอย่างเงี้ยก็ความรู้สึกในใจนะคะว่าอยากหาครูบาอาจารย์ที่เดินธรรมชาติแล้วก็สอนจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยัง ไม่มีที่ค่ะก็ยังไปตามวัดตามอะไรที่เพื่อนๆชวนไปนะคะเสร็จแล้วพอไปเข้าคอร์สเขาก็มีนั่ง มีสอบอารมณ์ นั่งไปไม่เท่าไหร่ เพื่อนๆก็มาคุยกันว่าเนี่ย เขาได้ญาณนี้ละเท่านี้แล้วบอก ญาณไหนอะทำไมเร็วนะเนี่ยเราก็ไม่ทราบนะคะอันนี้เราก็ไม่ค่อยรู้ไปไม่กี่ครั้งแต่ก็ยังเฉยๆเสร็จแล้วพอมาที่บ้านพี่สาวเนี่ยเขาก็มาเรียนธรรมะ กับท่านอาจารย์วรเมธวิเศษมงคลชัยที่วัดผาสุกมณีจักรเมืองทองธานีนะคะเขาก็ชวน เพิ่งก็เลย ได้โอกาส มาตามเขามาค่ะทีนี้พอเข้ามาเรียนเนี่ย เพิ่งมาเรียนกับท่านอาจารย์วรเมธวิเศษมงคลชัยเนี่ยประมาณเมื่อปี 2550 นะคะซึ่งตอนนี้นับถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ10 กว่าปีแล้วอะค่ะที่ได้เข้ามาเรียนกับท่าน พอมาเรียนกับท่านแล้ว ท่านสอนเกี่ยวกับ ชีวิตประจำวันของเราเลยค่ะตอนแรกยังคิดว่าท่านจะสอนธรรมะแบบทำนองว่าต้องสวดต้องท่องต้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเฟื่อง ไม่ชอบค่ะไม่ชอบ แบบเหมือนกับอยากปฏิบัติเลยเพราะเราเหมือนมีคิดว่าเรามีเวลาน้อยนะคะ ทีนี้พอมาเจออาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็จะสอนเกี่ยวกับ เหมือนกับธรรมะชีวิตประจำวันเลยค่ะ ดูจิตฝึกจิตเรานะคะซึ่งเราเนี่ยไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเราอยู่กับกิเลสมากมายแต่ละวันเนี่ยทั้ง เสียใจน้อยใจโกรธเกลียดประชดกังวลยึดถือถือสาซึ่งตัวเนี้ยมันจะมีอยู่ในตัวเราตลอดทุกวันทุกเวลานะคะแต่เราไม่รู้มันกลมกลืนกับเรา เราชอบอะไรเราก็ทำตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะซึ่งไม่รู้เลยว่าตัวเนี้ยกิเลสมันพอกขึ้นทุกวันทุกวันถ้าเราไม่มาขัดเกลาจิตใจเราเนี่ย เราก็ มันเหมือนกับ มันจะตามใจเราแล้วเขาก็จะเอาชนะเราได้นะคะทีนี้พอมาเรียนกับอาจารย์อาจารย์ท่านบอกว่าการฝึกจิตเนี่ยสำคัญท่านอาจารย์วรเมธนี่ท่านจะสอนเกี่ยวกับการฝึกจิต แล้วก็ท่านจะ ปฏิบัติเกี่ยวกับข้อวัดปฏิบัติของท่านเนี่ยท่านก็อยู่กับอานาปานสติแล้วก็เกี่ยวกับลมหายใจแล้วก็การฝึกลม นะคะเสร็จแล้วพอเรามาดู ท่านสอนตรงนี้เราเอาไปฝึกไปทำได้เหมือนกับว่า ท่านบอกว่าให้ลดค่อยๆลดตัวนี้นะคะเหมือนกับ เวลาเราโกรธให้รู้ตัวเร็วขึ้น ให้มีจิตเมตตาท่านก็ค่อยๆเกลาตรงนี้ค่ะซึ่ง ลูกศิษย์ ที่เขามาเรียนเนี่ยนะคะส่วนมาก ก็จะ มีตัวนี้กันอาจารย์ก็จะสอนอาจารย์ก็สอนว่า ตรงนี้ให้ไปอยู่ให้อยู่กับลมหายใจให้รู้ว่าจิตคือ ตัวยังไงเหมือนกับให้อยู่กับตัวผู้รู้ของเรานะคะ อาจารย์ก็บอกว่าให้ลองหลับตานะพอหลับตาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีความรู้สึกหนาๆอยู่ตรงช่วงนี้นะคะอยู่ตรงช่วงนี้ของเรา เราก็ เราก็ทำได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเลยรู้สึก ไม่เหมือนที่อื่นที่เราเรียนมาที่อื่นที่เราเรียนมาเนี่ย มันเหมือนกับ นั่งหลับตาแล้วเราหลับตาแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปถึงไหนบางทีหลับตาแล้วนิ่งพอนิ่งเสร็จใจมันสบายเราก็คิดว่าเราได้แล้วถึงแล้ว แต่มันบางทีมันไม่ใช่อะค่ะเราก็เลยมาพอมาเรียนถามกับท่านอาจารย์วรเมธอาจารย์วรเมธบอกว่า ให้ดูสภาวะจิตของเราด้วยว่าเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็อย่าส่งจิตออกนอกนะคะให้อยู่กับตัวเราให้รู้จัก ว่ามันยังไงอะเหมือนกับ ถ้าจิตเราเนี่ย คือ มันลดความโกรธได้ ระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงกับหมดนะคะมันเหมือนกับชีวิตมนุษย์น่ะมันก็ยังมีกิเลสมีอะไรอยู่อ่ะมันจะให้หมดเลยเป็นไปไม่ได้ก็คือให้ลดลงทีนี้พอเรารู้ตรงนี้เราก็เอามาปฏิบัติได้โดยอาจารย์ท่านก็สอนว่าให้ใช้เมตตา เมตตาเนี่ย เหมือนกับต้องออกจากจิตเราเลยนะคะต้องออกจากจิตเราอาจารย์บอกว่าจะรู้ได้ยังไงว่ามีเมตตาก็คือ ข้างในจิตเรามันจะยิ้มหน้าเรามันก็จะยิ้มเวลาเรายิ้มเนี่ยดูได้จากสายตาเราสายตาเรามันก็จะยิ้มออกมาด้วยก็คือมันเมตตาจากภายในซึ่งตัวนี้อาจารย์ท่านเนี่ย ท่านเป็นตัวอย่างที่ดีเลยค่ะเพราะว่าท่านมีตัวนี้อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะ อยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือ ท่านจะเมตตาตลอดเวลาลูกศิษย์เข้าไปถามปัญหาธรรมะเนี่ยท่านก็จะเมตตาตอบตลอด คือเมื่อสมัยอดีตเฟื่องเคยอยู่ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน การเงินกองวิทยาการกรมการเงินทหารเรือตรงนี้ได้มีโอกาส ก็มีเด็กๆเข้ามาเรียนกันเยอะก็เป็นจ่าพันจ่าใหม่ๆนะคะที่เข้ามาฝึกใหม่ๆ ก็ได้มีโอกาสตรงนี้เรียนเชิญท่านอาจารย์ ไปสอนเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมของคือเขามีหลักสูตรอยู่แล้วเอาเข้าไปสอนตรงวิชานี้ได้อาจารย์ก็บอกว่าไม่เป็นไรเราไม่ต้องหวังอะไรมากเราเพียงแต่ว่าให้เขารู้แนวถูกทางถูกไว้เผื่อวันหนึ่งเขามีปัญหาเนี่ย เด็กๆเนี่ยเขาจะคิดถึงเราแล้วเขาก็จะนึกถึงคำสอนที่อาจารย์ท่านเมตตานำไปมอบให้ค่ะซึ่งอันเนี้ยเฟื่องก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์วรเมธมากนะคะที่ท่านเมตตาทั้งตัวเฟื่องเองแล้วก็ลูกศิษย์น้องๆที่เข้ามาใหม่นะคะแล้วก็สำหรับต่อมาเนี่ย เวลาที่ท่านอาจารย์สอนเนี่ยบางทีเราไปเจอคนที่ ไม่คล้ายๆว่า เรียนถามอาจารย์ว่าการที่เราจะลดโกรธหรือลดอะไรเนี่ยทำได้ยังไงอาจารย์ก็บอกว่าให้ใช้เมตตาอย่างที่เรียนมาเนี่ยอย่างที่เรียนให้ฟังตั้งแต่แรกนะคะเสร็จแล้วเราก็มานั่งนึก ถ้าสมมุติว่า คนที่เขายังโกรธหรืออาฆาตแค้นเนี่ยถ้าเขาไม่รู้ไม่ได้เข้ามาเรียนตรงนี้ จะเป็นยังไงบ้างคะก็เรียนถามอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่า มันจะติดอยู่กับจิตเลยนะคะตั้งแต่โลกนี้จนถึงโลกหน้าเลยอะค่ะ ซึ่งตรงนี้ ท่านอาจารย์ก็เมตตาสอนให้ก็จะทำให้เรารู้ว่าการลดทำยังไงนะคะแล้วก็ ทำให้เราได้นำเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้อะค่ะซึ่งเรียนกับท่านอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็จะคอยฝึกคอยถามอยู่ตลอดว่า เป็นยังไงบ้างคือท่านเป็นคนที่มี พลังในการช่วยเหลือด้านจิตใจเยอะเนื่องจากว่าเวลาที่ มีคนป่วยนะคะคนเจ็บคนป่วยหรือว่าคนที่จิตตกเนี้ยค่ะเหมือนกับมีความทุกข์อยู่ในจิตใจอย่างเงี้ยอาจารย์ท่านก็จะเมตตานะคะคือให้พลังจิตคือบางคนจะคิดว่าเอ๊ะให้พลังจิตให้ยังไงของอาจารย์เนี่ยพลังจิตก็คือพลังบุญที่ท่านสะสมมาค่ะคือท่าน เอาบุญตัวเนี้ยเข้าไปเหมือนกับไปรักษาหรือเข้าไปช่วย คนที่เขา กำลังมีความกังวลใจมีความทุกข์อยู่ให้จิตเขาเนี่ยตั้งขึ้นเหมือนกับว่าจิตเต็มขึ้นจากคนที่ห่อเหี่ยวท้อแท้เหมือนกับอะไรอะ เหมือนเขาเรียกอะไรอะหมดแล้วหมดทางหมดหวังแล้วอะแต่พออาจารย์ให้พลังจิตอันเนี้ยจิตเขาก็เหมือนฟูขึ้นมาแล้วก็ ทำให้เขาต่อสู้กับความทุกข์ได้ ต่อไปอะค่ะ เหมือนกับ มีแม่เพื่อนกับเหมือนกันที่เขาเคยพามาค่ะที่แบบว่าไม่สบายพออาจารย์ให้พลังจิตไปซึ่งตัวนี้เฟื่องเห็นคือเราเห็นอยู่ตอนที่อาจารย์สอนนะคะเราก็ ไม่เคยเห็นเลยว่าตรงนี้มีจริงทำได้จริง แล้วก็คนที่เขามารักษาเนี่ยก็หายจริงค่ะ คือเราก็รู้สึกอัศจรรย์ใจว่าตรงนี้นะสามารถที่จะช่วยตัวเองได้การฝึกจิตเนี่ยช่วยตัวเองได้และยังไปช่วยผู้อื่นได้อย่างที่อาจารย์วรเมธท่านเมตตาช่วยเหลือลูกศิษย์มานะคะก็ต้อง วันนี้เฟื่องก็ขออนุญาต คุยให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ